สวัสดีค่ะทุกคนแล้วก็กลับมาต่อกันกับ เควสหลักของเกม The Sims Freeplay นะคะ อย่างแรกเนี่ยเขาก็ให้เราดูทีวีค่ะ แล้วก็เลือกคำสั่งนี้ค่ะที่เป็น 3 นาที 48 วินาที ต่อไปนะคะเขาก็ให้เราซื้อลูกโลกค่ะ ลูกโลกนะคะจะอยู่ในหมวดนี้ พอซื้อแล้วนะคะก็ให้เรากดที่ลูกโลกแล้วก็เลือกคำสั่งนี้ค่ะที่เป็น 1 นาที 8 วินาที จากนั้นนะคะก็ให้เราไปกดใช้คอมพิวเตอร์ค่ะ กดใช้คอมพิวเตอร์นะคะแล้วก็เลือกคำสั่งนี้ค่ะที่เป็น 5 นาที 59 วินาที ต่อไปค่ะให้เรากดที่ตู้จดหมายหน้าบ้านนะคะ แล้วก็เลือกคำสั่งนี้ค่ะที่เป็น 4 วินาที ต่อไปค่ะเขาก็ให้เรากดใช้โทรศัพท์ แล้วก็เลือกคำสั่งนี้ค่ะที่เป็น 10 นาที ต่อไปค่ะเขาให้เราดูทีวี แล้วก็เลือกคำสั่งนี้ค่ะที่เป็น 14 นาที ต่อไปค่ะเขาก็ให้เรากดที่เครื่องทำชานะคะ จะอยู่ในหมวดนี้นะคะ กดที่เครื่องทำชาค่ะ แล้วก็เลือกคำสั่งนี้ที่เป็น 1 นาที 42 วินาที ต่อไปค่ะเขาก็ให้เรากดใช้โทรศัพท์ แล้วก็เลือกคำสั่งเดิมค่ะที่เป็น 10 นาที ต่อไปค่ะเขาก็ให้เราทำอาหาร กดที่เตาแก๊สนะคะ แล้วก็เลือกคำสั่งเบกกิ้งอันนี้ แล้วก็ให้เราเลื่อนมาหาครัวซองนะคะ ที่เป็น 18 ชั่วโมงอันนี้ ต่อไปค่ะเขาก็ให้เราไปสร้างสะพานค่ะ กดสร้างสะพานค่ะ เควสนี้นะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว